กรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เผยว่ามีความมั่นใจแนวแนวโน้มเศรษฐกิจแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนในเรื่องของสงครามและปัญหาทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์เนื่องจากเศรษฐกิจโลกนั้นยังคงมีความยืดหยุ่นอยู่ เว็บไซต์ของ IMF เผยแพร่สุนทรพจน์ที่นางคริสตาเลนาจอร์จิวากรรมการผู้อำนวยการ IMF กล่าวต่อที่ประชุมสุดยอดรัฐบาลโลกที่ดูไบว่าแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ IMF นั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมีความสามารถในการฟื้นคืนได้อย่างน่าแปลกใจและได้พูดถึงความขัดแย้งในฉนวนกาซาว่าเหตุการณ์ไม่แน่นอนที่มีความผิดปกตินี้ได้เพิ่มความท้าทายให้แก่เศรษฐกิจที่ยังคงฟื้นตัวจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่ผ่านมาดังนั้นหากทำให้ความขัดแย้งนี้ขยายวงกว้างขึ้นก็อาจจะทำให้นะครับเศรษฐกิจนั้นได้รับอันตรายที่รุนแรงยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของผู้จัดการ IMF กล่าวด้วยว่าในวันจันทร์นี้ IMF นั้นจะเผยแพร่รายงานที่แสดงให้เห็นว่าการทยอยยกเลิกการอุดหนุนพลังงานนั้นจะช่วยให้ตะวันออกกลางประหยัดเงินได้ สามแสนสามหมื่นหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราว สิบสอง ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับเทียบเท่ากับขนาดเศรษฐกิจของอิรักและก็ลิเบียรวมกันนอกจากนี้ก็ยังช่วยลดแรงจูงใจในการก่อมลภาวะและก็เพิ่มการใช้จ่ายทางสังคม ทั้งนี้นะครับในรายงานฉบับปรับปรุงที่เผยแพร่เมื่อเดือนมกราคมทาง IMF นั้นได้มีการปรับลดประมาณการการขยายตัวทางเศรษฐกิจของตะวันออกกลางและแอฟริกา ลงเหลือร้อยละ สองจุดเก้า ในปีนี้ครับนี่เป็นข่าวที่สำนักข่าวไทยนะครับแปลแล้วก็เรียบเรียงมาครับนักทุนขอบพระคุณครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลอตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ